ที่เดิมเลยครับ เดี๋ยว
เขาเขาเขาใกล้ไมค์
เอาเข้าใกล้ไมค์
โอเคชิดไมค์เลยค่ะโอเคค่ะ เริ่มเลยนะครับ แต่ละคนรู้สึกไงบ้างเดินทางมาถึงวันสุดท้ายก่อนจบคอนเสิร์ตแต่ละคนยังไงบ้าง
ครับผมก็นะฮะ <laughs> จริงๆรู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่มันสั้นเหมือนกันเพราะรู้สึกว่ามันผ่านไปแป๊บเดียว แต่ว่าเหมือนพอเราได้เจอนี่กับน้องๆมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวน้องๆแล้วก็รู้สึกว่ามันถึง moment สุดท้ายจริง ๆ ที่เราจะได้เห็นน้องๆแบบว่าเหมือน ทำทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้จริงๆใน stage สุดท้ายจริงๆก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจ
ก็รู้สึกแบบเหมือนที่พี่เจฟบอกรู้ภูมิใจกับน้องๆทุกคนแล้วก็ลุ้นมากครับวันนี้แบบเก้าคนจะเป็น ใครแล้วก็ เรื่องก็เหมือนแบบ ตอนที่แบบร่วมรายการไปก็แบบมีการแบบเห็นน้องๆการพัฒนาและการการที่น้องเขาเปลี่ยนแปลงไปรู้สึกทำให้รู้สึกแบบภูมิใจกับน้องๆมากครับ
แกก่อนไหมไม่ก่อน แกก่อน
แค่ก่อน
Oh, I'm uh, excited to see who's the top nine. Uh, who's gonna be born tonight?
ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่จะเห็นว่าใครจะได้เป็น top nine แล้วก็ใครจะได้เดบิวต์ในค่ำคืนนี้ค่ะ
พี่ไมค์
ก็เอ่อ อยู่กับน้องๆมาก็หลายเดือนอยู่นะครับแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจกับน้องๆที่กำลังจะได้เดบิวต์ทั้งเก้าคนด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อเป็นกำลังใจให้เสมอครับ
เช่นกันค่ะก็ใจหายเพราะว่าอยู่กับรายการนี้มาค่อนข้างนานสี่ปีแล้วก็เหมือนดู เทปที่วนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจแทนน้องๆด้วยค่ะที่แบบว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ฝากเชียร์น้องๆ
ถ้าพูดถึงความประทับใจในความเป็น mentor แต่ละคนมีความประทับใจยังไงบ้างที่ผ่านมาเอาไปก่อน
ก็ประทับใจกันมากหนูจริงๆก็ยังอยากบอกว่าตัวเองเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยเป็นเพื่อนน้องแล้วกันที่มาคำแนะนำแบบว่า รายการจะดำเนินไปทางไหนอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ดีใจที่ได้โอกาสนี้ได้มาแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาใช่น้องจะได้ไม่เครียดมาก
พี่ไมค์อะ
คำถามคืออะไรนะ
ความประทับใจที่ผ่านมา
ประทับใจ mentor
ประทับใจกับอะไรครับหมายถึง
ที่ผ่านมาหรือว่ากับโชว์ของเราก็ได้ที่เราเปลี่ยนหลายๆชุดที่เราไม่เคยใส่เดินตลกนะลูก
เรายื่นให้คนอื่นก่อนได้ไหมเราคิดไม่ทัน
เอ้าก็ถึงพี่แจ๊คกับเตนใครก่อนความประทับใจ
ประทับใจเหรอครับ อ๋อประทับใจโชว์พี่เจฟฟังที่ทำเพลง ดำดำครับ
เดิมๆครับ
เดิมๆครับ
เออ
ครับ
อ่ะกับพี่แจ็ค
ครับผมผมจริงๆประทับใจจริงๆก็เหมือนครั้งนั้นน่ะได้เห็นตัวน้องเต้นเออน้องเต้นน้องเต้นเต้นเต้นเป็นครั้งแรกแล้วก็เหมือนแบบเอ่อเต้นคุมโชว์เองด้วยแล้วก็เปลี่ยนท่าเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็จากน้องๆที่เราเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วเขาแบบพัฒนาฝีมือขึ้นมาแล้วก็เต้นได้สูงมากๆแล้วก็เหมือนแบบพอมันมี mentor ไปภาพมันแบบยิ่งแข็งแรงแล้วผมก็รู้สึกว่าผมนั่งดูอยู่แล้วแบบโหมัน impact มากๆกับที่ที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็น้องๆแข็งแรงกันขึ้นมากแล้วก็ร้องกันดีขึ้นมาก
พี่แจ็คกับไมค์ใคร ก่อน
I know.
ความประทับใจ
เอ่อความประทับใจเหรอครับ ผมยังต้องพูดไหม
Uh, my mentors or uh, trainees? Trainees, I think they uh from their stage one to tonight's performance, I feel like they're like completely different. Yeah. But mentors, I have episode. I really like when Mike is, is very serious and speaks a line. It's so manly. Yeah, Mike is very manly.
Yeah.
ก็สำหรับ trainee นะคะ ก็มีความประทับใจที่ว่าตั้งแต่ stage แรกยัน stage ปัจจุบันน้องได้พัฒนาไปมากเลยค่ะ แทบจะไม่เหมือนคนเดิมเลย แล้วก็ระหว่าง mentor กันเองก็เป็นคนที่จริงจังและซีเรียสมากๆเลยค่ะ ประทับใจมากๆ
I really like Mike's leather jacket.
อ่าแล้วก็เสื้อคลุมหนังของพี่ไมค์ด้วยค่ะ
เสื้อหนังไว้
ชอบมากๆ
I think he still didn't decide yet.
I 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 haven't decided if I wanted to wear it.
อ่ะถึงพี่ไม้แล้วความประทับใจ
ถึงผมแล้วเหรอ
อ่ะพี่ตอบแล้ววนกลับมาแล้ว
ลอกการบ้านเพื่อนได้ไหมเอาแบบทุกคนครับ
ได้ได้
ไม่ไม่ไม่ก็คือจริงๆก็ประทับใจกับทุกๆอย่างในรายการนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องๆ trainees ก็ดีนะครับผมที่เอ่อตั้งแต่วันแรก stage show แรกใน audition เนี่ยก็มีความพัฒนาที่ก้าวกระโดดมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยทุกคนพัฒนาไปเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ performance skill dance skill เอ่อ singing skill หรือไม่ก็พวก mindset อะไรพวกนี้คือทุกคนพัฒนาขึ้นมาหมดเลย แล้วก็จิตใจเข้มแข็งขึ้นกันมากเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนในหมู่ mentor ทุกคนเนี่ยคือประทับใจทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อเราทำกันได้ดีมากครับผม โอเค
อย่างนี้รู้สึกไงบ้างเราเป็นหญิงเดียวในตรงนี้เออ
ถามพี่ไม้หนูเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ถามพี่ไม้หนูเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
เอ่อ ไม่ไม่
<laughs> เราแมนกว่าอีกเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ยังไงบ้าง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ก็แมนแมน
ยังไงบ้างเราต้องรับมือยังไงบ้างกับเราหนุ่ม
ไม่ได้รับยังไงจริงๆหนูก็เป็นเป็นเป็นอีก
ต้องถามว่าพวกเราเนี่ยรับมือกับเนเน่ยังไงบ้างครับ
เอ้ย
ทำไมอ่ะทำไมเขาเขาคนเดียวแต่เขาทรงพลังเหรอ
พี่ไม้บอกค่อนข้างน่ากลัว
ไม่น่ากลัวครับทรงพลังทรงพลังใช้คำว่าทรงพลังดีกว่า
อะไรอะไร
เพราะอย่างหลายคนสับสนว่าตกลงเป็นรายการการประกวดหรือเป็นรายการตลก
เออ
อ่ะพี่เจฟเป็นไง
เออจริง ๆก็ก็รู้สึกว่าเป็นหลังๆเริ่มรู้สึกเป็นรายการตลกเหมือนกันเนาะเอาจริงๆแล้ว
จริงๆจริงๆด้วยความที่รายการมัน intense เนาะเพราะว่าคอนเทนต์อ่ะมันพูดถึงเรื่องการแข่งขันกัน แต่จริงๆพวกเรามองว่ามันเป็นศิลปะ เราก็เลยไม่อยากทำให้ เพราะผมเชื่อว่าการที่เรา relax ที่สุดอะเราขึ้นเวทีอะมันทำให้เราสร้างงานศิลป์ได้ดีที่สุดเนาะก็เลยอยากทำให้ทุกคนแบบ relax ในการขึ้น stage เราก็เลยแบบทำให้บรรยากาศมันแบบสบาย
เออ
จริงนะเพราะหนูเสริมนิดนึงเพราะว่าอย่างเรา mentor เราก็ไม่ได้อยากจะไปกดดันน้องๆว่าน้องต้องแบบว่าอู้อะไรยังไงอะไรอยากจะให้มันแบบไปตามธรรมชาติของเขามากกว่า
ไม่แต่จริงๆ part part serious ก็มีนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ถูกตัดเข้าไปอ่าอาจอาจจะเป็น part ตลกที่ค่อนข้างเยอะเข้าไปอะไรเงี้ยเพราะมันก็ entertaining ด้วยอะไรเงี้ย
เออจริงๆอ่ะ
แต่จริงๆ train เอ่อจริงๆ mentor เนี่ยจริงๆมันมี part serious เยอะมากเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะ serious จนเกินไปแล้วแบบมันเลยแบบ
ใครซีเรียสสุด
ใครซีเรียสสุดเหรอครับ คือทุกคนซีเรียสพอๆกันนะผมเอาจริงๆแล้ว พวกเราก็จะมีมุมที่ซีเรียสของเราเวลา คือเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราคอมเมนต์หรืออะไรจริงจังเนี่ยมันก็จะซีเรียสแต่ว่าคือพอถึง part ที่มันตลกจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เราก็เล่นเราก็เล่นตลกไปอะไรเงี้ยครับผม
อืมเดี๋ยววันนี้จะเป็นวันตัดสินรอบรอบสุดท้ายแล้วเราอยากให้กำลังใจน้องๆบ้างเพราะว่ามันจะต้องมีคนที่ได้ไปต่อแล้วคนที่ไม่ได้ไป
ครับผมก็จริงๆ ผมรู้สึกว่าคือวันนี้มันเป็น debut night แต่ผมเชื่อว่าตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ก็คือแต่ละคนที่เข้ามาในรายการน่ะผมรู้สึกว่าเขาก็คือได้เดบิวต์ไปแล้ว แต่ว่าหมายถึงว่าได้ฝึก skill ได้ทุกอย่างแล้วก็เดบิวต์ไปทำตามทางของตัวเอง ในค่ำคืนนี้ก็เหมือนกัน จะมี เก้า คนที่ได้เดบิวต์ในขณะที่อีก เก้า คนเนี่ยก็เดบิวต์เหมือนกัน แต่เป็นไปในอีก stage หลายๆ stage ของชีวิตของเขาในการเป็นศิลปินของเขา เพราะฉะนั้นแต่ เก้า คนเนี้ยมันเป็นการสู้และฝ่าฟันกันมา แล้วก็เอ่อพัฒนาตัวเองกันมามาก เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ตัว mentor ที่แบบภูมิใจในตัวเขาผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่แบบติดตามและ support น้องอะวันเนี้ยสิบแปด คนเนี้ยกับแฟนๆของน้องพวกเขาก็ต้องแบบตื่นเต้นมาก ๆ เพราะฉะนั้นก็ผมเชื่อว่าน้อง ๆ จะทำได้ดี แล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ใน stage นี้ได้เป็น girl group หรือไม่เป็น girl group ผมเชื่อว่าน้อง ๆ จะเป็น artist ที่ดีได้
อืมแล้วอย่างแต่ละคนจะได้ร่วมงานกับน้องๆบ้างไหมถ้าน้องได้เดบิวต์ไปแล้วหรือว่ายังไงมันมีแผนในอนาคตไหม
น่าจะมีน่าจะมีแหละ
อย่างก็ถ้ามีโอกาสที่ดีอาจจะคงได้ collaboration กันแต่ก็
We all dance Summer Dream.
ก็ต้อง เอา Summer Dream
เออ
It's
Summer Dream.
เออ
too late.
ฮะ
It's too late?
It's almost oh, it's almost summer.
Summer. It's really hot right now.
It's summer, right?
<laughs> It's summer, yeah.
Oh yeah, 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 yeah.
ก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะร่วมงานกันว่าค่ะใช่
อย่างนี้รู้สึกไงกับรายการนี้ที่มันเปิดโอกาสให้เด็กที่อยากจะมีความสามารถจะมาโชว์เนี้ยมันให้โอกาสยังไงกับตรงนี้บ้าง
เรียกว่ามันให้โอกาสมากๆเลยนะคะด้วยความด้วยความที่มีคนมาสนใจเยอะขึ้นด้วยหนูว่ารู้สึกว่าในยุคเนี้ยบอยแบนด์บอยแบนด์ girl group ก็มีเยอะขึ้นคนอยากเป็นศิลปินเยอะขึ้นแล้วสภาพแวดล้อมทรัพยากรมันเอื้ออำนวยมากขึ้นใช่ก็ดีกับน้องๆ
ไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยเท่าเรา
ไม่ไม่ขนาดนั้นหนูว่าเหนื่อยอยู่ดีเพราะว่า international เขาก็มากันเยอะบ้านเราเบอร์เหนื่อยกว่าภาษาไทยหนักหนักอยู่
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ใช่
เออเอ อเอออ่ะสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะอยากให้ตัวแทนคนฝากรายการนี้
Jackson.
Huh?
Jackson, please.
Uh, say anything for the For the program?
For the for the show, for the program.
Yeah.
It's about to end tonight. And uh, top nine will be born tonight. So I hope everybody locked in on uh, CHUANGAsia Thailand tonight at WeTV and Channel one thirty-one. So if you have time at eight thirty.
ก็คือบอกว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่น้องๆ top เก้าจะได้เดบิวต์ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอใครที่มีเวลานะคะ ก็สามารถมาดูได้ที่ช่อง วี ที วี แล้วก็ที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ตอนสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ถ่ายภาพครับ
โอเค
ปูนปูน ลงที่ไหน